เสื้อขวด พี อี ที เปลี่ยนพลาสติกให้กลายเป็นเสื้อยืด เสื้อขวด พี อี ที นะครับ เปลี่ยนพลาสติกให้กลายเป็นเสื้อยืด เป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วนะครับ ขยะพลาสติกคือปัญหาใหญ่เนื่องจากพลาสติกเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ และการใช้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคทั่วโลกนะครับ ในหลายประเทศจึงมีทั้งแนวความคิดไอเดียใหม่ๆ วิธีการต่างๆ และมาตรการทั้งทางสังคมและทางกฎหมายเพื่อช่วยการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับสำหรับการเก็บขวด พี อี ที มาแยกทำความสะอาดแล้ว ก่อนนำมาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อไปผลิตเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ของรีไซเคิลครับ จะได้เส้นใยรีไซเคิลมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมหลายประการนะครับ ซึ่งนอกจากนี้จะช่วยให้ขยะเหลือทิ้งนะครับ โดยฝังกลบยังช่วยลดการนำเส้นใยวัตถุดิบใหม่ มาใช้การผลิตใหม่ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเสื้อขวด พี อี ที จึงเป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยนะครับผลกระทบนะครับเสื้อผ้าที่มีต่อสภาพอากาศ การใช้เส้นใยพลาสติกรีไซเคิลจนได้เสื้อยืดหลากหลายสีสันที่พร้อมพิมพ์ลายนะครับ ท่านใดที่สนใจงานสกรีนกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG และเสื้อยืดสกรีนมากมาย และก็เป็นบริษัทนะครับที่ได้รับการผลิตเสื้อขวดพลาสติกอันดับหนึ่งนะครับ เรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีประสบการณ์นะครับ มากกว่า สามสิบ ปี อยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ร้านเรามีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพ พร้อมมีการปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ